ช่วงรักเลือกได้
คนนี้เป็นคนที่บอกอะไรตรงไปตรงมา
เข้าสู่ปีใหม่ปี 2565 กันแล้วนะคะ ปีนี้ขอให้น้องๆวัยรุ่น ฟิตและ firm ฟินมากๆ ทั้งเรื่องความรักและความสัมพันธ์ค่ะ และคืนนี้รักเลือกได้จะมาเพิ่มความมั่นใจ และตอบข้อสงสัยให้หนุ่มๆกันดีกว่า กับความอยากรู้ที่วัยรุ่นหลายคนถามมาว่าทำยังไงให้อึดและทน ก็ไม่อยากเป็นหนุ่มไวไวควิกแล้วอะอย่ารอช้าไปชมกันเลยค่ะ
ทำอย่างไรให้เรา อึดถึกทน เสร็จช้าขึ้นครับ
อ่ะอึดถึกทน
ครับผม
ของน้องนี่กี่นาที เดี๋ยวพี่ของน้องเอาไม่ต้องไปอายใครเขาเดี๋ยวเอาเป็นตัวอย่างเฉยๆไม่มีอะไรของน้องกี่นาที
จึกจึกโป๊ะ
อ๋อโอเค โอเคโอเค ผมชื่นชอบน้องเขามาก ใครจะเป็นแฟนเขาจำไว้คนนี้เป็นคนที่บอกอะไรตรงไปตรงมานะครับก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดี เราต้องรู้ว่าปัญหาใหญ่ของชายชาตรีนั้นไม่ใช่ปัญหาที่อวัยวะเพศไม่สามารถปฏิบัติงานได้แต่เป็นปัญหาของโรคที่เราเรียกว่าไวไวควิก คือทั้งไวและทั้งเร็วนะ ก็คือถ้าภาษาไทยเขาเรียกนกกระจอกไม่ทันกินน้ำบางคนแค่แตะยังไม่ได้ทำอะไรเลย เรียบร้อย บางคนขยับ3ทีหลับไปเลย อีกฝ่ายก็ตะกายฝาแกรก นั่นแหละมันถึงต้องมีบทโอ้โรมปฏิโรมโฟเพลให้ผู้หญิงเขาให้นั่นก่อนตอนถึงทำมันจะได้ไม่ค่อยเสียศักดิ์ศรีมากจบแล้วก็ต้องมีบทบอกรักนะครับมากินของหวานนะเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรนะให้เริ่มต้นในออเดิร์ฟก่อนแล้วค่อยฟาดอาหารจานหลักนะอาหารจานหลักมันมาเร็วไปเร็ว นะครับนะโอเคทีนี้เอาแล้วจะทำอย่างไรน้องจำไว้มีอยู่ 4-5 อย่าง อันที่หนึ่งถ้าเป็นปัญหามากๆเธอต้องไปพบแพทย์และตรวจก่อนว่ามีปัจจัยอะไรที่ทำให้ระบบประสาทเธอต่างๆเป็นยังไงแล้วเขาก็จะมียาบางชนิดซึ่งทำให้ความไวมันลดลงได้ แต่ไม่ใช่ยารักษาโรคนะ และไม่ได้ผลทุกคนนะก็จะลดลงได้แต่สำหรับตัวเองที่ต้องทำคือเรื่องแรกคือปกติเราก็มีการปฏิบัติภารกิจอันสุนทรีให้ตัวเองอยู่เป็นประจำใช่ไหม ใช่ไหม เธอพอปฏิบัติพอใกล้ๆจะถึงจุดสุดยอดเธอก็บีบไอ้ส่วนปลายอ่ะส่วนที่มันมีสายสองสลึงอยู่อ่ะค่อนๆอ่ะเนาะบีบแรงจนมันไม่หลั่ง พออารมณ์เราหมดแล้วเธอก็ทำใหม่พอมันใกล้ๆจะภูเขาไฟระเบิดเธอก็จับใหม่ เธอก็ทำซะให้มันได้สัก10 นาทีแล้วเธอค่อยปล่อยพฤติกรรมละลายพฤติกรรมไปนะพอถึงทำจริงๆก็จะดีขึ้นโอเคไหม นะถ้าไม่ได้อย่างนั้นเธอก็ไปซื้อถุงยางอนามัยที่เขามียาชาอยู่ด้านในโอเคนะอันนั้นก็พอใช้ได้นะครับโอเค
เราต้องทำยังไงให้แตกช้าที่สุด
แล้วก็เดี๋ยวเลยถามตามความอย่าเพิ่งจะเอาสักกี่นาที เอาสักกี่นาที อย่ามองสินี่คำถามเอากี่นาที
เอาให้นานที่สุดอะครับแบบ3 ชั่วโมง
นานที่สุดเท่าไหร่ล่ะ3 ชั่วโมงพอไหม
พอครับพอครับ
พอไหม
พอครับ
จริงนะ
ครับ
เรา3 ชั่วโมงจริงๆนะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปหายามาให้ นะ อ่ะ ไหนลองถามสถิติที่ไหนใคร search เน็ตเป็นว่า โดยเฉลี่ยผู้ชายใช้เวลาในการมีกิจกรรมประมาณกี่นาที เฉลี่ยเอาทั่วโลกมาตรฐาน โอ้นี่ให้เกียรติเขามากเลยนะลูกนะเขาบอกแล้วว่าผู้หญิงเฉลี่ยประมาณ13 นาที จำไว้นะผู้หญิง13 นาทีเพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องนานกว่านั้นก็ได้13 นาทีก็เหลือเฟือแล้ว แต่ว่าผู้ชายเฉลี่ยกี่นาที ผู้ชายเฉลี่ยประมาณ7 นาที เพราะนั้นผู้หญิงก็จะต้องอารมณ์ค้างไปกี่นาที6 นาที นั่นเป็นเหตุผลว่าเวลาจะมีกิจกรรมกันทำไมมันถึงต้องมีอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนเข้าใจไหมโอ้โลมปฏิโลมก่อนใช่ไหมจ๊ะโอเคแต่สรุปว่าทำได้ไหมทำได้เดี๋ยวเปิด ชูรักชูรสเลยคำถามนะเปิด YouTube ดูเลยนะไอ้ทำได้แต่ไม่ต้องเอา forever แบบนั้นนะ7 นาทีก็พอแล้วนะ โอเค
สมัยเนี้ยอะไรอะไรก็รวดเร็วไปหมด ทั้ง 3G 4G อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงปี๊ด แต่เรื่องบางเรื่องเร็วเกินไปก็ใช่ว่าจะดีนะคะ คุณผู้ชายท่านใดกำลังประสบปัญหาล่มปากอ่าว หรือนกกระจอกไม่ทันกินน้ำ พูดง่ายๆว่ามีปัญหาโรคหลั่งเร็วนะคะ คือภาวะที่ฝ่ายชายไม่สามารถควบคุมการหลั่งให้นานพอที่ฝ่ายหญิงจะถึงฝั่งฝันได้ทำให้ชีวิตคู่เริ่มแย่ลง เพราะสุขไม่สมอารมณ์หมาย โรคหลั่งเร็วนั้นเกิดจากความผิดปกติในการทำงานของอวัยวะเพศและระบบประสาทควบคุมการหลั่งน้ำอสุจิค่ะ ซึ่งคุณผู้ชายส่วนใหญ่มักมีปัญหาการยืดเวลาการหลั่ง ถ้าลองจับเวลาเมื่อเริ่มรักไปไม่ถึง1 นาทีก็หลั่งเสียแล้ว แบบนี้ถือว่าเข้าข่ายเป็นโรคหลั่งเร็วแล้วล่ะค่ะ ที่ผ่านมาอาจมีเทคนิคช่วยชะลอการหลั่ง ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการปรับพฤติกรรม อย่าง Stop Start เทคนิค คือการปลุกเร้าอวัยวะของฝ่ายชาย เมื่อรู้สึกใกล้จะหลั่งแล้ว ก็หยุดการปลุกเร้านั้นสั้นๆ สัก 5-10 นาที แล้วเริ่มใหม่ ทำซ้ำไปซ้ำมา แล้วค่อยหลั่งออกมา หรือไม่ก็ใช้ squeeze เทคนิคโดยการบีบตรงปลายอวัยวะเพศเมื่อใกล้จะหลั่งและปล่อยให้การตื่นตัวลดลงการใช้ถุงยางอนามัยที่หนาขึ้นรวมถึงการใช้ยาชาชนิดครีมหรือสเปรย์ร่วมก็ช่วยยืดเวลาได้นานขึ้นแต่อาจจะยุ่งยากและต้องมั่นใจว่าไม่ทำให้ช่องคลอดของคู่รักของคุณสัมผัสกับยาชามิฉะนั้นแล้วต่อให้คุณเคลื่อนทับยังไงฝ่ายหญิงก็คงไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ แล้วสำหรับยาทานล่ะจะมีบ้างหรือเปล่าที่ไม่ใช่ยาปลอมหรือยาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับประเทศไทยที่ปัจจุบันมียาชนิดเม็ดใช้รับประทานก่อนร่วมรัก1ชั่วโมงที่ได้ขึ้นทะเบียนยาแล้วโดยต้องให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาในการรักษานะคะ แต่ถ้าใครอยากใช้การบำบัดด้วยวิธีธรรมชาติก็ขอแนะนำการออกกำลังกายเฉพาะจุดเน้นบริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานและต้นขาด้านในเพราะเป็นจุดสำคัญที่ควบคุมการหลั่งน้ำอสุจิและปัสสาวะค่ะ หากหมั่นบริหารให้แข็งแรงอยู่เสมอจะเพิ่มพลังอึดและลดการเป็นเสือปืนไวได้อย่างแน่นอนค่ะ
คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร